สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับมีนะครับ Power มือ สอง เข้ามานะครับ ยี่ห้อ เอส เอ อี นะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะอ่านะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดครับนะสภาพก็อ่าประมาณนี้ครับผมได้มา สอง เครื่องครับได้มา สอง เครื่องแต่พอดีโดนปล้นกันกลางทางนะครับ พอดีอ่าน้องฝากขายนะครับ อ่านะครับพอดีไปเอาดอกลำโพงอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ พอดีน้องเขาฝากขายด้วยก็เลยหิ้วมา สอง เครื่องนะครับ อ่าแต่พอดีมีก็พี่คนนึงนะครับแกเอาไปเครื่องนึงแล้วนะครับ ก็เหลือ หนึ่ง เครื่องนะครับผมนะ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินครับ ขับ สิบแปด ข้างละ สอง แน่น ๆ ไม่ต้องลุ้นนะครับ เอาไปขับ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง แน่น ๆ ไม่ต้องลุ้นอิ่ม ๆ แน่นอน นะครับ อ่าสำหรับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นระบบ Switching Class D นะครับผมนะ อ่าระบบ Switching Class D นะครับเสียงดีแรงนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ด้านหน้าเนาะประมาณนี้นะครับผมนะ เอาไปขับกลางก็ได้นะครับ ขับกลางข้างละ สี่ ดอกได้นะครับ สบายนะครับผมนะสำหรับใครที่หา power amp อยู่ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับผมนะ เสียดายไม่ได้ไม่ได้มาเป็นคู่เนาะนะครับผมนะเหลือมาเครื่องเดียวนะครับ มาฟังเสียงกันครับผมนะ สนใจ โทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ หรือ add ไลน์จาก ไอ ดี หรือจากเบอร์โทรมาก็ได้นะครับผมนะอ่า add ไลน์มาด้วย ไอ ดี หรือว่า add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับไลน์มี สองไลน์นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงิน ใครพร้อมโอนก่อนให้คนนั้นนะครับ ไม่รับจองนะครับ ใครพร้อมโอนก่อนให้คนนั้นเลยเพราะว่าไม่รับจองนะครับ ฟังเสียงครับผมนะ Channel A นะครับ เดี๋ยวมาต่อ Channel B กันนะครับ พอดีผมมีสายลำโพงอ่า ข้างเดียวนะครับ ผมนะนี่นะครับ นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่าเวลาถอดถอดบวกออกก่อนนะครับ เวลาใส่ก็ให้ใส่ลบก่อน ค่อยใส่บวกนะครับนี่นะครับนี่ อันนี้ก็ต่อแน่นๆนะครับ อันนี้ผมต่อให้ดูนะครับ ผมนะฮะ เดี๋ยวพาดูด้านหลังก่อนก่อนที่จะไปอ่าลอง Channel สองนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับผมนะมีขั้วดำแดงมี speakon นะครับ อ่าสัญญาณเข้าเอาออกเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะเครื่องสวยอยู่นะครับผมนะ ใช้งานปกติครับผมนะท่านไหนที่จะเอาไปใช้ก็ใช้งานยาวๆไปเลยนะครับ Channel สองนะครับ Channel สอง ช่วงนี้ก็จะรีวิวบนโต๊ะทำงานเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมจะไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้เนาะ จะทำงานอีกห้องนึงนะครับ พอดีมันงานเร่งนะครับ ต้องตื่นตีสี่ทุกวันนะครับ เพื่อจะมาเคลียร์งานซ่อม power amp นะฮะ เพราะว่างานมันเยอะนะ ขับกลางดังป๊กเป๊กดีครับผมดังใสดีนะครับ ขับเบสก็แน่นเลยนะครับ โครงหล่อข้างละสองแน่นๆนะครับ แปดพันห้าร้อย บาท สนใจโทรเข้ามาได้นะครับผมนะ อ่า นะครับ หรือแอดไลน์ก็สะดวกดีส่งบัญชีให้สะดวกดีครับผมนะ โอเค ขอบคุณครับ